สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้นะผมอยู่กับโกมอสนะครับผมโกมอสสายซิ่งนะครับผมนี่อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับผมวันนี้เราสองคนนะครับผมมีภารกิจมาทำฝ้านะครับผม ฝ้าแบบไหนมาดูครับคืออันนี้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับผม คือวันนี้ที่เราทำโครงแบบนี้นะครับผมคือต้องการพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับผมเพราะสถานที่มันจำกัดนะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆครับนี่ ทำเมนนะครับผม อันนี้ไม่ต้องถ่ายระดับจากตรงไหนเลยครับไม่ต้องตั้งระดับน้ำนะครับผมคืออย่างนี้ เจ้าของบ้านนะครับผมต้องการตามโครงหลังคาเลยนะครับผมคือ slope ตามหลังคานี่เลยนะครับผม คือเราถ่ายจากตรงนี้นะครับผม7 เซนนะครับผม7 เซนเห็นไหม ก็จะได้เป็นระยะของเมนตัวนี้นะผมคือท้องเมนตัวนี้เห็นไหม7 เซนเท่ากันเห็นไหมครับผมพี่นุ้ย เห็นไหม ครับผมจากนั้นนะผมจะทำการ ใช้ซีไลน์นะผมตัดยึดทำ support นะผมหรือตัวยึดเมนนะผมนี่แบบนี้ นี่นะครับผมแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมพอทำเมนเสร็จปุ๊บนี่ครับผม เพื่ออะไรนะผมอันนี้คือเราใช้ซีไลน์นะครับผมเป็นหัวแผ่นเลยนะครับผมคือแบบนี้ วัดมานะครับผมเกี่ยวมาปุ๊บมันจะอยู่ที่40นะครับผม40คือหัวซีไลน์แบบนี้นะครับผมเห็นไหม แต่ตรงที่รอยต่อนะครับผมตรงนี้ ผมจะยังไม่ยิงนะครับผมจะเอาซีไลน์มาวางไว้เฉยๆนะ นี่แหละครับผมเป็นวิธีการทำกระทงฝ้า ง่ายๆสไตล์ช่างกดกับช่างมอสนะครับผมก็นี่เลย ครับผมเวลาเรายิงนะผมโครงหรือกระทงนะครับผมเราจะยิงน็อตเฉียงนะครับผมเพื่อความแน่นหนานะครับผมแบบนี้นะครับกับแบบนี้ เราจะยิง2ตัวนะครับผมนี่ ช่องมา2ตัวหมดเลยนะครับผมเพื่อความแน่นหนานะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวคราวนี้นะครับผมเรามาดูวิธีการยิงแผ่นนะครับผมว่ายิงยังไงครับผมนำว่าได้แล้วยิงนะครับ
ได้แล้วก็ยิงเลย ไม่ลีลาทำไมถึงไม่ลีลาพี่มด
นัก
<laughs> แล้วให้คนสูงไปอยู่ดูนู่นหัวหดอยู่นู่น โอ้โห แบบว่ายิงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าไปเลยนะคะทุกคน
นี่นะครับผมก็ จะยิงตาม
จะยิงตรงหรือไม่ตรงพี่กด
ตรง
ตรงเหรอ โอ้โหโคตรแม่นเลย
นี่ครับก็วิธียิงกันถ้าแนวนี้ก็ แถวละ5ตัวไปแล้วผมเพื่อความไม่หนา
อ๋อมีขีดด้านข้างแล้วใช่ไหมว่าตรงไหนตรงไหนใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้นั่งยิงนั่งยิง คนดูพี่มอสพี่มอสก็นั่งยิง
คนสูงครับทำงานลำบาก
เออ
ครับผมนี่ก็คือเหตุผลนะผมที่ผมไม่ยิงรอยต่อแล้วนี่นะครับผม ซอยนะครับผมตรง2เมตร40ทำไมผมไม่ยิงเพราะอะไรครับผมนี่นะครับผมคือ เป็นรอยต่อนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องเคลื่อนงานนะครับผม พอมันตรงปุ๊บเราก็ถึงทำการยิงล็อกทีลายนะครับผมแล้วก็ยิงแผ่นนะครับผมนี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม
อ๋อเพราะเรารู้อยู่แล้วมันจะมีรอยต่อใช่ไหมพี่กด
ใช่ก็ยิงยึดไปแบบนี้ครับแบ่งครึ่ง ร้อยแผ่นก็เราต้อง ทำการยิงเบาๆครับ ยิง
ทำไมอ่ะ
ขอบแผ่นอาจจะแตก
อ๋อต้องยิงเบาๆ
นี่ครับแบบนี้
อันนี้คือแบ่งครึ่งไว้ให้อีกแผ่นนึงมาใส่ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมเราจะได้ไม่ต้องเสริมซีไลน์
อ้าวพี่กดทำไมมันมีรูตรงกลางล่ะ
เลือกที่จะต่อทางกลางครับ
อะไรนะ
เลือกที่จะต่อ แผ่นทางกลางเพราะว่าทางกลางมันทำงานได้มีที่ยืนนะครับผมไม่สูง
อ๋อถ้าตรงริมมันลำบากใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อก็เลยจะต่อเป็นตรงกลาง
ใช่
ปกติอ่ะอันนี้คือปกติไหม
ก็ปกติครับ ก็คือ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็นะครับผมวัดตัดนะผม6 เซน
6 เซน
6 เซนข้างหลังได้เท่าไหร่พี่มอส
อ๋อมันต้องวัดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม
ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
14
อ้าว14ของพี่กดเท่าไหร่
16 เซน
โอ้โห16กับ14
ต่างกัน2 เซนครับ
ต่างกัน2เซนนะคะ ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาวัดแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะพี่กดนึกว่าข้างหลังมันเท่ากัน
ไม่เท่า
อันนี้คือต้องวัดข้างหน้ากับข้างหลังนะคะเพราะว่ามันอาจจะ เบี้ยวนิดหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเศษแผ่นนะคะทุกคน เนี่ยเศษแผ่นแบบนี้เราก็สามารถใช้ได้นะคะ พี่กดทำการวัดแล้วนะทำการกรีด โอ้โหแป๊บเดียว
ขูดนะครับผมขูดให้คม
ขูดเพื่ออะไรพี่กด
ให้เรียบครับให้มันคม
อ๋อให้มันเรียบ เอาถ้าไม่ขูดมันจะเป็นยังไงอะเดี๋ยว
มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นตะปุ่มตะปำ อ๋อ เอาด้านไหนขูดด้านสันมันเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อด้านสันมันขูด จากนั้นก็ทำการกรีดเลย โอ้โหกรีดง่ายจัง นี่โอ้โห
เมื่อได้นะครับก็ยิงสิครับ
ได้แล้วจะรออะไร นี่นะโอ้โห สนิทแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พี่กดกับพี่มอสนี่ถ้าเขาจ้างไปทำเนี่ยจะไปไหมเนี่ย
ถ้าอยู่ในกำแพงก็ยังไปอยู่ครับ
อ๋อถ้าอยู่ในกำแพงก็ไปอยู่
ต่างจังหวัดไปไม่ได้นะ
โควิด
ผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบวิธีการขึ้นโครงยิงแผ่นตามโครงหลังคาง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY และก็ช่อง
ผมว่าใส่ซิครับ
สำหรับวันนี้นะผมเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ